ขึ้นมาปราศัยเท่าไหร่จริงๆมาเนี่ย มาดูพรรคพวกเพื่อนฝูงตัวเองครับ ที่เขาไป ชุมนุมกันที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง วันนี้จริงๆมีภารกิจเยอะครับ แต่ว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาด้วยความเป็นห่วงพรรคพวกครับเพราะว่าเห็นหายเงียบกันไปทั้งวัน ปกติก็จะมากันที่ราชดำเนินเนี่ยครับ กลุ่มรามคำแหง68ผมเนี่ยฮะ เขาก็จะ มาแจกน้ำแจกท่า มาแจกกาแฟมาแจกขนมพวกเรากันยามดึกเนี่ยครับไปจนถึงเช้า แล้วก็โทรหากันทุกวันครับ พูดคุยกันทุกวันให้กำลังใจกันทุกวัน ปรากฏว่าวันนี้หายเงียบไป ผมก็สงสัยว่าหายไปไหนตกเย็นเลยโทรไปถามนิดว่า พรรคพวกหายไปไหนกัน ปรากฏว่ามาราชดำเนินไม่ได้เพราะว่ารถพังไปเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ที่ไทยญี่ปุ่นดินแดง ก็เลยต้องช่วยประสานกันวุ่นวายครับบอกคนนู้นทีคนนี้ทีว่าให้ช่วยหารถลาก ไปรับพรรคพวกผมมาหน่อย ก็ ด้วยสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานอย่างที่เราเห็นนะครับ ไม่มีรถลากเข้าไปรับกว่าจะประสานกันได้คุยกันตั้งแต่ช่วงเย็นๆจนกว่าจะมีรถเข้าไปรับก็ร่วมๆ 2 ทุ่มนู่นนะครับกว่าจะรับกันออกมาได้ เนี่ยครับ ความวุ่นวาย ที่เกิดขึ้น มันสะท้อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับพี่น้องที่เคารพครับ เมื่อวานผมพูดถึงเรื่องระบอบทักษิณ ว่าใครที่สงสัยว่าลงเลือกตั้งทำไมไม่ลง ลงกันไปทำไมอย่างไรระบอบทักษิณเป็นอย่างไร ผมก็บอกให้แล้วชัดเจนว่า ตัวอย่างหนึ่งของระบอบทักษิณก็คือเรื่องของความโกงอย่างบูรณาการ มาวันนี้ครับ สิ่งที่ตอกย้ำ ความเป็นระบอบทักษิณอีกประการหนึ่งให้พี่น้องทั้งประเทศเห็นกันชัดๆคือความโหดเหี้ยมทารุณอำมหิต เหตุการณ์ที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงวันนี้ไม่ใช่ครั้งแรก พี่น้องทราบกันดีครับ แล้วถ้าใครจำผมได้ เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนช่วงที่พวกเรา ยืนดมวิ่งหลบแก๊สน้ำตากันนะครับ ถ้าจำกันได้ผมเป็นคนบอกพี่น้องครับว่าผมไม่เคยรู้สึกดีใจปลื้มใจหรือเห็นแล้วซาบซึ้งใดๆทั้งสิ้นกับการที่พี่น้องไปสวมกอดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปส่งดอกไม้ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจผมไม่เคยรู้สึกสุขใจหรือปลาบปลื้มไปกับภาพเหล่านั้นเลย วันนั้นถ้าใครฟังผมปราศัยจะจำได้ดีครับผมพูดชัดเจนไปแล้วครับ ว่าวันนั้นถ้าไม่ใช่แก๊สน้ำตา ผมให้พี่น้องถามใจตัวเองครับว่าถ้ามันไม่ใช่แก๊สน้ำตาเนี่ยมันเป็นปืนจริงพี่น้องว่ามันจะยิงไหม วันนี้มันก็ตอกย้ำชัดครับพี่น้องที่เคารพรักครับ จริงๆพรรคพวกผมจอดรถกันอยู่ด้านข้างนะครับ เอาสภาพความเสียหายมาให้พวกเราได้ชมกันเนี่ยฮะอยากจะขึ้นเวทีมายืนพูด ระบายความอัดอั้น แต่ผมเรียนได้เลยครับว่าถ้าให้พวกเขาขึ้นมาเนี่ยคืนนี้ทั้งคืนพูดกันไม่จบอะครับ สถานการณ์มันวุ่นวายมากครับพี่น้องที่เคารพ ผมย้อนกลับไปโดนให้พี่น้องฟังเพราะพยายามจะบอกกับพี่น้องว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและมันจะยังเกิดขึ้นต่อไปถ้าระบอบทักษิณยังคงอยู่ ผมย้อนกลับไปให้ไกลกว่านั้นครับปี 2544 เป็นต้นมาครับ ตั้งแต่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ความอำมหิตโหดเหี้ยมครอบคลุมทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เขารู้ครับพี่น้องที่เคารพ ว่ามันมีความขัดแย้งกันมาตลอดต่อเนื่องกี่สิบกี่ร้อยปี เป็นเรื่องของเผ่าพันธุ์ เป็นเรื่องของพื้นที่ เป็นเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เขาก็ใช้วิธีการประนีประนอม โอภาปราศัยพูดกัน เจรจากัน หนักนิดเบาหน่อยก็ยอมกัน มีการตั้งสอบต.มีการตั้งพตท.43 ซึ่งทั้งสองหน่วยงานเป็นหน่วยงานที่ใช้ความร่วมมือกันระหว่างทหารเจ้าหน้าที่รัฐประชาชนศาสนาทุกฝ่ายเข้ามาร่วมมือกัน พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเข้ามายุบพตท.43 ยุบทุกอย่างที่มี ยุบสอบต.แล้วก็ประกาศอย่างชัดเจนว่าจะเอาชนะโจรกระจอก นี่ครับแนวทางการต่อสู้ของคนที่ชื่อทักษิณชินวัตร ท้าทายทุกรูปแบบครับ ท้าทายความเชื่อทางศาสนา ท้าทายวัฒนธรรมเดิมๆที่เขาฝังรากเหง้ากันอยู่ที่นั่น ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่ท้าทายกันขนาดนั้นไม่กล้าเข้าไปยิงกันถึงในมัสยิดหรอกครับพี่น้องที่เคารพครับ มันเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจที่พี่น้องมุสลิมพี่น้องภาคใต้ทุกคนเขาจำจนถึงทุกวันนี้และเขาจะจำไปชั่วชีวิตชั่วลูกชั่วหลานของเขา ว่าคนชื่อทักษิณชินวัตร เสพติดความอำมหิต ทำได้ยังไงครับพี่น้องที่เคารพ เขาละหมาดกันอยู่บุกเข้าไปยิงเขาถึงในมัสยิด เข้ามาประท้วงมาเรียกร้องสิ่งที่เขาควรจะได้เพราะมันมีการกระทำเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่รัฐ จับเขามัดไพร่หลัง ขึ้นรถ GMC ระยะทางไปถึงจากมัสยิดไปจนถึงที่ควบคุมขังตัวนั้นไม่ไกลครับ แต่รถวิ่ง 6-7 ชั่วโมงคนทับกันเป็นกองอยู่บนรถ GMC ครับ ขาดอากาศหายใจทับกันจนตายไม่รู้กี่ร้อยศพ นี่คือภาพอำมหิตที่เกิดขึ้นในสมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี การปราบปราม ผู้มีอิทธิพล ค้ายาเสพติด สมัยนั้นปราบหนักครับ ยอดคนตาย ร่วมพันรายเป็นใบไม้ร่วง แต่ไม่ได้สะท้อนภาพเลยครับว่ายาเสพติดลดลงไปเท่าไหร่อย่างไรเห็นแต่จำนวนคนที่ตายครั้งแล้วครั้งเล่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ผ่านมาจนถึงช่วงเวลาที่ พวกเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้กุมอำนาจ การชุมนุมที่เกิดขึ้น ของพรรคพวกของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็เห็นชัดเจนครับว่าเป็นพวกนิยมความรุนแรง ผมพูดไปเมื่อวานชัดเจนครับ พวกเราเดินทั่วเมืองครับ ไปเยือนที่นั่นไปเยี่ยมที่นี่ไม่รู้กี่ที่ไม่มีที่ไหนบุบสลายพวกเขาอยู่แค่ไม่กี่ที่เผามันทุกที่ครับ มันชุมนุมบ้าอะไรครับพี่น้อง ทำอย่างกับตั้งค่ายทหาร รบกันในอดีตมีการเหลาบ้องไม้ไผ่แหลม ตั้งเป็นรั้วกั้นเอาไว้ ของเราไม่มีครับ เพราะเราไม่ใช่พวกนิยมความรุนแรงครับ และไม่เคยคิดว่าใครจะมาทำความรุนแรงใส่พวกเรา จนมันเกิดเหตุการณ์ที่รามคำแหงและที่นี่ ไทยญี่ปุ่นดินแดงที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ สิ่งเหล่านี้สะท้อนชัดเจนครับพี่น้องที่เคารพ ว่าพวกนี้เป็นพวกนิยมความรุนแรง ต้องการแบ่งแยก ใครย้อนอดีตจำได้ในช่วงปี 2553 ที่มีการชุมนุมตั้งแต่ปี 2552 แล้วครับ เราก็มีศูนย์ของเรา ที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ให้เป็นที่เรียบร้อย การแถลงการของเราทุกครั้งในช่วงอดีตที่ผ่านมาถ้าพี่น้องจำได้นะครับ ทั้งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายสุเทพเทือกสุบรรณ ใครต่อใครที่ออกมาแถลงไม่เคยมีมานั่ง เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ผู้ชุมนุมครับ ตอนนั้นใครจำได้ครับ พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดครับ โฆษก แถลงทุกวันครับ แถลงจนคนหมั่นไส้คนรำคาญครับว่าเมื่อไหร่มึงจะยิงเขาสักที มีคนล้อให้ผมฟังครับว่าวิธีการที่ ผู้พันไก่อู แถลงทุกวันนั้นเปรียบเสมือนการขอร้องผู้ชุมนุม ประกาศทุกวันครับ ว่ามีพื้นที่ใช้กระสุนยางตรงไหนพื้นที่ใช้แก๊สน้ำตาตรงไหน มีคนมาแซวผมบอกว่าพันเอกสรรเสริญเวลาไปพูดเนี่ยพูดเหมือนกับว่า ขอร้องเถอะ ช่วยหน่อยช่วยกลัวหน่อยเถอะถ้าไม่กลัวจะยิงแล้วนะ ยิงจริงๆนะ ยิงนะเว้ยกลัวกูหน่อยสิ ไม่กลัวกูสักที คนก็ล้อกันแบบนี้ครับ คนก็บอกพวกเราเวลาแถลงในเวลานั้นเนี่ยไม่มีใครกลัวเลยครับ ผู้ชุมนุมฮึกเหิมมากครับ แต่เพราะอะไรครับพี่น้องที่เคารพเพราะการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินนั้นต้องทำด้วยความใจเย็นและอยู่ในกรอบในกติกาที่ทุกคนยอมรับได้ จะเห็นได้ชัดเจนครับว่าไม่มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงใดๆทั้งสิ้นครับ ออกมานั่งแก้ตัวทุกวันครับ มันหาว่าใช้กระสุนจริงตรงนั้นตรงนี้บ้างละยิงเพราะอย่างนั้นอย่างนี้บ้างละต้องเอาภาพออกมาแสดงให้เห็นครับ ว่าที่ยิงยิงเพราะอะไร ป้องกันตัว ป้องกันพื้นที่ ป้องกันผู้ก่อเหตุความรุนแรงนี่คือสิ่งที่เราทำมาตลอดผิดกับการแถลง 2-3 วันที่เราได้เห็นโดยเฉพาะวันนี้ป้ายสีผู้ชุมนุมว่าเป็นพวกค้ายาเสพติด ไปผ่ายางรถยนต์แล้วพบเฮโรอีนในนั้น พบยาเสพติดในนั้น ผมถามจริงนะครับเห็นไหมครับเห็นกับตาตอนจับไหมครับว่าไอ้ผู้ชุมนุมเนี่ยเอาไอ้ยางรถยนต์เส้นนั้นออกมาแล้วเพื่อเอาไปขายไม่มีครับมันเอาแต่ภาพออกมาแล้วก็บอกว่าผู้ชุมนุมเป็นพวกค้ายาเสพติด คุณสาธิตวงศ์หนอนเตยพูดเมื่อสักครู่นี้ครับ ชัดเจนที่สุดครับ แถลงแต่สิ่งที่ตัวเองโดนกระทำแต่ไม่เคยแถลงว่าตัวเองกระทำอะไรใครเข้าไปบ้างถ้าพี่น้องอยากเห็นว่าเขาทำอะไรกับใครไว้บ้างเนี่ยภาพชัดเจนครับฟ้องอยู่ข้างเวทีด้านนี้รถกี่คันกี่คันที่โดนทำลายอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องที่เคารพ สื่อในโซเชียลมีเดียเห็นชัดเจนครับ ลูกผู้หญิงแท้ๆครับขับรถกระบะไปแจกน้ำโดนทุบทำลายรถแทบจะเอาตัวเอาชีวิตไม่รอด มันต้องทำกันถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ตำรวจคืออะไรครับ เขาบอกว่าอาชีพตำรวจทหารเนี่ยมันเป็นอาชีพที่พกปืน สิ่งที่จะทำให้ตำรวจทหารต่างกับโจรได้คือวินัย และวิจารณญาณ วันนี้ถ้าตำรวจขาดวินัยและวิจารณญาณตำรวจก็ไม่แพ้โจรดีๆนี่เองครับพี่น้องที่เคารพครับ ผมเชื่อว่าความรุนแรงยังจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่อง มันกล่าวหา รัฐบาลที่แล้วไว้อย่างไร วันนี้สิ่งที่มันเคยกล่าวหาไว้ทำเองหมดนะครับ แต่ถ้าพี่น้องจำได้และให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลในพิสิทธิ์รัฐบาลที่แล้วเนี่ย ผมพูดได้ชัดเจนครับพี่น้องที่เคารพ สมัยรัฐบาลที่แล้วมีการปราบปรามอย่างเด็ดขาดในบางพื้นที่แต่ไม่เคยมีครับที่ให้ตำรวจไปลุมตีรถประชาชน ไม่เคยมีครับที่ให้ตำรวจไปเผารถประชาชน แล้วที่แน่ๆไม่เคยมีที่ให้ตำรวจไปตีรถตัวเองแล้วโทษว่าประชาชนทำ แล้วถ้าพี่น้องจำได้ครับใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดที่อยู่ที่นี่ครับ พี่น้องเสื้อแดง ที่อาจจะมานั่งดูบลูสกายอยู่ดูทีนิวส์อยู่ ดูผมพูดอยู่จากช่องทางไหนก็แล้วแต่ก็ตามครับ พวกเราคงจำได้ดีครับ พี่น้องเสื้อแดง ตั้งขบวนมาจากต่างจังหวัด วิ่งกันแดงพรึดทั้งถนนสายเอเชียทุกถนนทุกสายที่วิ่งเข้ามาเพื่อชุมนุมไม่เคยได้รับการขัดขวางกีดขวางแต่อย่างใดแต่ผู้ชุมนุมที่มาชุมนุมที่ราชดำเนินที่นี่โดนทั้งยิงไฟหน้ารถโดนทั้งโรยตะปูโดนทั้งตีโดนทั้งหินเขวี้ยงโดนทุกอย่างก่อนที่จะมาถึงราชดำเนินครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่แตกต่างมาตรฐานที่แตกต่างอย่างชัดเจนแท้จริงของคนที่นิยมความรุนแรงกับคนที่ยืนอยู่บนหลักการของความถูกต้อง เหตุการณ์ที่รามคำแหงครับพี่น้องที่เคารพ จนมาถึงวันนี้ คนที่เขาได้รับความเสียหาย คนที่เขาได้รับบาดเจ็บ แทนที่จะได้รับการดูแลครับไม่มีครับ โดนตำรวจเรียกไปสอบทุกวันครับทั้งที่ตัวเองยังเดินไม่ได้ โดนยิงที่ขาบ้างข้อเท้าบ้าง ที่ตัวบ้าง สภาพยังไม่รักษาให้หายดีเลยครับโดนเรียกไปสอนอเพื่อไปสอบปากคำครับ จนวันนี้ก็ยังหาตัวคนยิงไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น บนผืนแผ่นดินไทย ผืนแผ่นดินที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำได้ทุกอย่างภายใต้ดวงอาทิตย์ดวงนี้ยกเว้นหาตัวคนยิงคนที่รามคำแหง จนมาถึงเหตุการณ์ในวันนี้ครับพี่น้องที่เคารพ แน่นอนว่าพวกเรากำลังพยายามดำเนินการทางกฎหมายอยู่แต่เชื่อผมนะครับ มืออาชีพระดับตำรวจไทยหลักฐานไม่เหลือให้หาแล้วครับกับความผิดของผู้กระทำความผิด เก็บเกลี้ยงหมดแล้วครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ภายใต้ระบอบที่นิยมความรุนแรง คนเราเนี่ยครับพี่น้องที่เคารพในเมื่อมันนิยมความรุนแรงเนี่ยมันต้องหาทางแสดงออกไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง วันนี้ใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือ ภายใต้อำนาจรัฐตำรวจ ตำรวจที่ดีๆก็มีครับไม่ใช่ไม่มีครับผมไม่เถียง แต่วันนี้มันแปดเปื้อนไปหมดนะครับเพราะอำนาจชั่วๆของรัฐบาลมันถ่ายผ่านมายังกรมตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะใช้อำนาจนั้นในการทำลายล้างผู้ที่คิดต่างเห็นต่างและไม่อยากให้คนเหล่านี้ได้มีโอกาสขึ้นมาต่อสู้กับพวกมันอีกพวกเรายอมไหมครับ ผมเรียนพี่น้องได้เลยครับว่าตราบใดที่ระบอบทักษิณยังคงอยู่ สิ่งเหล่านี้ก็จะยังเป็นอยู่แบบนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง พี่ชายอำมหิตอย่างไรน้องสาวก็อำมหิตอย่างนั้นครับ จนถึงวันนี้ครับ เมื่อวานผมบอกไปหยกๆชัดเจนครับว่าเคยมีกระใจจะลงไปเยี่ยมคนที่เขาโดนระเบิดที่จังหวัดสงขลาบ้างไหม เมื่อวานขึ้นเครื่องหนีกลับไปเชียงใหม่วันนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับ ไม่เคยแยแสอะไรทั้งสิ้นครับ เคยเห็นออกมาพูดสักครั้งไหมครับกับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่รามคำแหง การยิงแก๊สน้ำตาที่บชน. จนมาถึงเรื่องราววันนี้ครับคอยดูนะครับพี่น้องที่เคารพว่าพรุ่งนี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้หรือไม่อย่างไรครับคอยดูครับ ไม่มีครับ คอยดูพรุ่งนี้นะครับ เต็มที่ได้แต่ออกมายืนน้ำตาคลอเบ้าเราจะพยายามรักษาสถานการณ์ให้ดีที่สุดค่ะเท่าที่จะทำได้ค่ะมันพูดเป็นแค่นี้แหละครับ ผมสะท้อนใจที่สุด กับภาพที่เห็นนายกยิ่งลักษณ์ ออกไปตรวจราชการต่างจังหวัดแล้วมีคนเป่านกหวีดใส่เมื่อวานคนที่เป่านกหวีดใส่โดนคุกคามก็มาขึ้นเวทีที่นี่กับเราแล้ว สิ่งที่ผมเห็นแล้วสะอิดสะเอียนที่สุดคืออะไรครับพี่น้องที่เคารพ มันมีภาพข่าวเห็นชัดเจนครับ ว่าระหว่างเดินอยู่มีคนเป่านกหวีดใส่อยู่ไกลๆครับ ปรากฏว่าพยายามจะทำตัวให้มันดูดีครับ ยื่นมือไปครับจำได้ไหมฮะท่านี้ขอจับมือ ลักษณะมันผายมือเหมือนกับบอกตำรวจแถวนั้นว่าลุมกระทืบมันเลยค่ะ มันทำอะไรอย่างนั้นนะครับ ยื่นมือไปผมนึกว่าแม่นาคยื่นไปยื่นมะนาวไปเอามะนาวฮะ สภาพไม่ได้ต่างอะไรกันเลยครับแบบนั้นนะฮะถ้าจริงใจจริงครับให้เขาแหวกทางสิครับแล้วเดินไปจับมือเดินไปพูดคุยกับคนที่เป่านกหวีดกล้าทำอย่างนี้หรือเปล่าครับยิ่งลักษณ์ชินวัตร มันไม่กล้าหรอกครับเพราะมันไม่มีความจริงใจ เพราะในกมลสันดานของคนตระกูลนี้นิยมความรุนแรง แต่วันนี้ขอบอกทั้ง นายกยิ่งลักษณ์ บอกทั้งพี่ชายที่อยู่ที่ดูไบและบอกใครก็ตามที่รับสนองอำนาจของมัน ว่าพี่น้องประชาชนที่เขายืนอยู่ตรงนี้เขาไม่กลัวความรุนแรง เขาพร้อมที่จะสู้ทุกรูปแบบไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วเพราะวันนี้มันคือเรื่องของอนาคตของชาติไม่ใช่เรื่องของตระกูลมึง ผมขอแสดงความชื่นชมแสดงความนับถือกับผู้กล้าที่ต่อสู้กันมาโดยตลอด และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะยืนอยู่บนเส้นทางของความถูกต้องกล้าหาญสู้อย่างนี้ต่อไปเพราะถ้ายังรักษาระบอบทักษิณเอาไว้แบบนี้เราจะยังได้รับความรุนแรงเราจะยังโดนกดขี่เราจะยังโดนทำร้ายแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้สู้อย่างมากก็แค่ตายเดินหน้าฆ่าระบอบทักษิณด้วยกันขอบพระคุณครับ